หาพื้นที่จอดรถก่อนมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างเยอะ น้ำพริก รถระบาดล่างไม้เต็มปลาทูสด ที่เขามาทำปลาทูนึ่งปลาทูเข่งปะ ใช่ไหม เอาเนี่ยปลาทูสดสองร้อยยี่เองเอาอีกให้ได้โลหนึ่งพอดีเลย เออสองร้อย ปลาลูกคอกบ่ เอาลูกสีแดงนี่ไงเธอ เอาลูกนี้หน่อยสิ ลูกแดงๆหน่อยแดงน่าจะหวานนะ
ร้อยยี่สิบจ้า อย่างละกล่องนะคะพี่ หกสิบบาทจ้าพี่จ๋า
นี่กล่องเท่าไหร่อันนี้สามชิ้น กล้วยกล้วย กะหรี่ปั๊บอ่ะ เอาตัวไหน ซางาดำ สองสับปะรดสอง เผือกสอง ถั่วเหลืองสองร้อยแล้วเอางาดำใส่ไปเลย ของเต็มเลย โอ้ทุกอย่างครบ นี่ครับรถจอด เป็นหมู่บ้านเก่าแก่เหมือนกันนะ ตึก บ้านเรือนบ้านช่องก็ สี่สิบห้าสิบปีจะเข้าเขตพื้นที่ตลาดแล้ว เข้าเขตพื้นที่ตลาดแล้ว นี่ครับ ตลาด เดินเข้าพื้นที่ตลาดนะ ตัวชาม ของถูกครับ กระป๋อง แหนมเมืองคุณแหม่ม ลูกชิ้น น้ำพริกปลาดุก เสื้อผ้าอาภรณ์ ดูกับข้าวไปเลยไหมเธอ เอาเสื้อกางเกงเหรอ ฮะ ขาหมู กับข้าวจะเยอะหน่อย
สวยแล้ววันนี้สวยแล้ว
ปลาตัว ฮะ
ดู อะไร
ไม่รู้กำลังเดินดูอยู่
หลายเดือนแล้วเป็นเดือนแล้วนะ
รอหมูย่าง ข้าวแตนน้ำพริก ผลไม้รากไม้เต็มไปหมดเลยของสดอยู่ฝั่งนู้น
อะไรจ้าดูก่อนได้เลยเต้งเอาอะไรไหม
ขนม
แพรมีน่ะ
ผลไม้โอ้พุทรายักษ์
ลูกละร้อยลูกแพรข้างหลังนี่ลูกแพร
สองร้อย หาป้ายมาดูมาแล้วก่อนนะคะของออสเตรเลียนะแม่
กินได้ตัวเองอร่อย
ถ้าไม่หวานไม่ต้องซื้ออู้มันเยอะ
ลูกใหญ่ยักษ์ ลูกใหญ่ยักษ์ อะไรเธอ ฮะ
ไม่ชอบเที่ยวงวง ร้อยหกสิบเลยค่ะ พ่อตาปลาลูกยักษ์ ร้อยหกสิบเลยพี่
พวกผักโอ้ยอาหารเอาไหมกุ้งอ่ะ อืมได้อยู่ กิโลละร้อยเอาครึ่งโลมั้งสามสี่ตัวพอมั้งเถอะ หกตัวถึงโลไหม ปลาทูสด ที่เขามาทำปลาทูนึ่งปลาทูเข่งปะ ใช่ไหม อ๋อนี่ฮะหน้าตาปลาทูสดจะเป็นแบบนี้พอแล้วเธอ ตัว ห้าตัว ไปไปชั่ง กุ้งด้วยนะ มาจะถือให้ นี่ปลาทูสด นี่ก็ได้เธอได้อยู่ สองร้อยยี่อ่ะ อืม ตัวบิ๊กบิ๊กอ่ะ เออ เออนั่นไงเอาเลยสองร้อยยี่เองเอาอีกให้มันได้โลหนึ่งพอดีเลย เออสองร้อยยี่เองเฉยๆอ่ะอืม นี่นี่นี่ อืม
เหลือแต่ตัวหัวขาด
เหรอ ปลาสดปลาทูสดมาแล้ว อืม พวกผักพวกอะไรเนี่ย ต้นนี้ยังครับเนี่ย ปลาลูกคอกบ่ โอ้ปลาลูกคอกครับ เราไป ห่อหมกไปอะไรเนี่ย เปิดแป๊บเดียวหายตัวแล้วเหรอ อู้ปลาทับทิม ปลา สลิดปลากระพงมาแล้วครับร้อยสามสิบ
อะไรจ๊ะ เจ็ดบาทเจ็ดบาททอนสาม
อ๋อเจอแล้ว อันนี้ใบกะเพราป่ะพี่ กำเท่าไหร่อ่ะให้อ่ะ
ห้าบาทจ้า
พุทราจีนเลย
หวานมากเลยครับผม
นี่สีอะไรพี่
สีแดงครับผม
อ๋อสีแดงเลย
เลพี่
เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่สาว เขาจะเอาหรือเปล่า
สาลี่ องุ่นไรเม็ด ลองกองเจ็ดสิบห้าบาททับทิมลูกละสามสิบห้าสามลูกร้อย
หวานปะ
แอปเปิ้ล ลูกละสามสิบอ่ะ โอ้แอปเปิ้ลแพงเลย องุ่นละเม็ดโลร้อยห้าสิบ ฮะ
อร่อย
เอาเหรอ เอามาเลยจาก สองลูกสามลูกร้อยเอาสองลูกมั้งสองอันนะ มันต้องออกลูกแดงๆหน่อยไม่ใช่เหรอ
เลือกเลยจ้าสามลูกร้อย
สาลี่
ข้าวใครลืมกับข้าวไหมคะ
ฝรั่งเจ็ดสิบห้าบาท
เลย
สาลี่อ่ะ
สามลูกร้อย
เอาเอาไปเลยแล้วแต่ เราลูกสีแดงๆนี่ไงเธอ เอาลูกนี้หน่อยสิ ลูกแดงๆหน่อยแดงน่าจะหวานนะ ไป สามลูกร้อย เนี่ยตลาดยังไม่ได้สุด แค่นี้นะครับ ตลาดก็จะยาวยิงยาวจากถนนมะคุอ้อมให้ดูแล้ว
ลูกของน้องๆได้นะคะ
แต่ตลาดในพื้นที่สี่เหลี่ยมนี่ประมาณ เกือบสองไร่ ด้านนี้ก็เป็นตลาดหมดนะครับด้านนี้ก็เป็นตลาดยิงยาวไปถึง ถนนที่จะไปเสนาวังหินนะครับ ร้านค้าพวกนี้สองข้างทางก็เป็นตลาด ขนมจีบ โอ้คน ตลาดนี้คึกคืน คึกคืนมาก นะครับพาทัวร์พาชมตลาดนะครับ ร้านประจำของป้าแอบมาแล้วข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมู
ได้
ชุดหนึ่งนะคะ น่าซื้อไปให้คนแก่จังเลย
อะไรนะ
ขายของ กล่องใหญ่เท่าไหร่คะ
คะ
กล่องใหญ่เท่าไหร่
กล่องใหญ่สามร้อยจ้ะ
นี่
เออ
อันนี้กับอันนี้ผสมกันหนึ่งกล่องนะคะ
ใช่ สองอันเดียว
ก็กล่องก็นี่ไงอันนี้กล่องนึงอันนั้นกล่องนึง
เอาสองอันเลยไหมตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องเอาหรือจะเออจะเอาตัวนี้
เอานี่อันนึงไงก็เอาแบบสองอย่างนะอันนึง
อ๋ออันเดียวอันเดียวเอาผสมกันกับตัวนี้เอานี่กล่องหนึ่ง
ร้อยยี่สิบจ้า
กล่องถูกกว่าร้อยยี่สิบ
เออ
มีสองอย่างละกล่องนะคะพี่หกสิบบาทจ้ะพี่จ๋า
นี่กล่องเท่าไหร่
อ่าสามร้อยจ้ะถ้าพี่เอาหนูคิดสองร้อยแปดสิบ
อันนี้ขายไงพี่ ชิ้นละสิบบาท อันนี้สามชิ้น กล้วยกล้วย นี่ก็เป็นตลาดอีกที่หนึ่งเป็นบ้านทาวน์แล้วก็เรียบมาทางด้านนี้นะครับ ของกินไม่ต้องห่วงครับ ได้มาเป็นพุ่งเป็นพวงเลยตอนนี้ ไก่ย่างบางตาลที่ไหน กะหรี่ปั๊บ กะหรี่ปั๊บ เอาตัวไหน ซางาดำ สองสับปะรดสอง เผือกสอง ถั่วเหลืองสองแล้วเธออะไรอีก อ่าโอเคครับ ครับของเต็ม โอ้ทุกอย่างครบ แต่มาวันนี้ไม่ผิดหวังทุกร้าน ทุกร้านที่เราเคยซื้อ มาเต็ม มาครบนี่ตลาดคึกคืน ระวังเขาเปิดประตูใส่เธอนะ ทุเรียนกวนก็มี เจอหน่อย ก็มาจับจ่ายสายสอย รถก็อาจจะคืนเคยก็จะมีเจ้าที่หมู่บ้าน กรรมการหมู่บ้านมาเป็นอาสาจราจรไป เดินไป ปลาทอดกับข้าว เหรอ นี่ <laughs> พาเดินข้ามถนนไปไม่กล้าข้าม โอเคครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะ ตลาดอมรพันธ์ได้ของที่ต้องการแล้ว อันนี้จะเดินทางกลับแล้วครับ เดินทางกลับแล้วครับตอนนี้ ได้กับข้าวได้อะไรมาเพียบ บุไปเลยเหรอ ก็เกิดอุบัติเหตุไม่ใช่เหรอ ค่อยไป โอ้โห ร้านนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะเธอกะหรี่ปั๊บอ่ะ เออ ทอดไม่ทัน ไม่ได้กลัวกินเลนชาวบ้านเขาเนาะ ขับรถในกรุงเทพก็อย่างนี้แหละครับ ได้จอด ที่ร่มแล้วสบายใจแล้ว น้ำมันหมดแล้ว